มืดค่ำแล้วทำไมไม่เข้าบ้าน ก็นั่นนะสิ แล้วฉันมาอยู่อะไรตรงนี้ แทนที่ฉันจะได้ไปขายหมูกรอบ ก็ต้องมาเลี้ยงสองแซบแทนค่ะ วันนี้เขาไม่ได้ให้ไปขายหมูกรอบด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีคนเลี้ยงน้องค่ะ ก็เลยต้องมาเลี้ยงสองแซบเองนะคะ วันนี้นางก็เลยอยากออกมาขี่รถเล่นนะคะ ที่สวนสาธารณะก็เลยพานางมาเล่นค่ะ ตอนมาก็ใส่รองเท้ามาดิบดีนะคะ แต่ตอนจะกลับถอดรองเท้ากันทั้งคู่เลยค่ะ แม่ก็ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ ชวนกลับบ้านเดินตามแล้วตามอีกนางสองคนก็ไม่ยอมกลับบ้านค่ะ จนแม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเก็บไว้นะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีคลิปลงรีวเลยค่ะ ขออนุญาตเล่าเท้าความกลับไปนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้แอมทำงานบริษัทนะคะ ซึ่งไม่มีเวลาดูลูกเลยค่ะ ก็ให้ปู่กับย่าเลี้ยงนะคะ แล้วก็พอน้องฟาร์มเนี่ยค่ะ ได้ประมาณปีกว่าๆนะคะ ก็ตัดสินใจลาออกจากงาน พอรู้สึกว่าเราอยากดูแลลูกเองนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาให้ครอบครัวด้วยค่ะ ซึ่งตอนนั้นแอมทุกข์มากๆเลยกว่าจะออกจากงานได้ เพราะว่างานเป็นงานประจำแล้วก็เราทำมานานนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีรายได้เยอะพอสมควรที่จะเอามาจุนเจือครอบครัวนะคะ แต่ว่าที่ออกมาก็เพราะว่าความคิดของเราค่ะ ตอนนั้นทุกข์มากว่าเราทำไมไม่มีโอกาสได้ดูแลลูก และทำไมเราไม่เหมือนแม่คนอื่นๆเลย จนวันนึงอะค่ะ ปรับความคิดใหม่นะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าความสุขอยู่ที่ใจนั่นแหละค่ะ ถ้าเราคิดได้เมื่อไหร่นะคะ เราก็จะไม่ทุกข์อีกเลยค่ะ ก็เผื่อว่าแม่ๆคนไหนนะคะที่พบปัญหาหรือว่าหลายๆคนที่กำลังทุกข์กำลังเศร้าอยู่นะคะ ให้มองภาพว่าเป็นบวกเข้าไว้นะคะ เราก็จะไม่ทุกข์แล้วค่ะ มันอยู่ที่ความคิดนะคะ สุขทุกข์อยู่ที่ใจจริงๆค่ะ แล้ววันหนึ่งที่แอมคิดได้นะคะ แอมก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ ทุกวันนี้แอมใช้ชีวิตโดยใช้ลูกเป็นตัวตั้งก่อนค่ะ งานอะไรก็ได้ก็ทำหมดนะคะ แต่ว่าขอแค่ให้ได้อยู่กับลูกเลี้ยงลูกนะคะ นี่มันคือจุดมุ่งหมายตั้งแต่แรกที่แอมลาออกจากงานมา และทุกวันนี้ก็มีความสุขมากๆค่ะ ถึงจะเหนื่อยหน่อยที่ต้องดูแลลูกเอง แต่ว่าเขาน่ารักค่ะ เขากำลังมองว่าเราเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกด้วยค่ะ